อยากเห็นปั้นจั่นกับปางเล่นด้วยกันก็ได้กลับมาเล่นกันอีกนะครับ
อ่า
แล้วก็ตอนนี้ถ่ายละครเรื่องแค้น
อ่า
นะครับ แล้วก็จะมี Club Friday
ค่ะ
ครับผม แล้วก็ล่วงหน้าเดี๋ยวจะทำช่องรายการ
YouTube ป่ะฮะ
YouTube กับ
อ่า
ทำกับสาวคนหนึ่ง
ใครพี่ปั้น
อืมปราง
ยังไม่บอก
ปรางนั่นเอง
ปรางเหรอ
ยังไม่บอก
อ๋อ โอเค
<laughs> ไม่บอกแต่ว่าเดี๋ยวจะน่าจะอีกประมาณ
โอเค
2 เดือนก็น่าจะได้ดูกันครับ
ค่ะ
เออผลงานกับปรางนี่คือเรียกว่ากลับมาเจอกันในรอบกี่ปีอะพี่ปาง
เออ
เออที่จริงเจอกันตลอดเนาะแต่ว่าสายลับวิบกรอสมันก็ใช้เวลาในการถ่ายในช่วงโควิด
อืม
มันก็เลยใช้เวลานานนิดนึงครับ
แต่มัน
เออ
ใช่
ถ่ายนานมากเลยนะ
ถ่ายนานมากเพราะมันติดโควิดไงพี่แล้วก็
ติดโควิดเออ
อ่า
แต่ว่าเรื่องนี้ก็จะแบบเป็นเคมีที่มัน character ในเรื่องมันก็จะแบบแปลกไปอีก
อ่
เออ
นิดนึงแต่ว่าก็เป็นคู่กันนั่นแหละ
า ค่ะ
แสดงว่า
จริงๆในเรื่อง
กระแสอืม
มันมีจิ้นเยอะมา
เออ
เข้าพระเข้านางอย่างเงี้ย
นิดหน่อย
อ่า
คือตอนแรกผมก็ไม่กล้าทำอะไรเขามากหรอก
เออ
เพราะตอนแรกเขามี
อ๋อ
แสดงว่าถ้าตอนนี้ทำได้เหรอ
ตอนนี้เต็มที่แล้ว
บทเป็นบท
เออ
แต่จบไปแล้วไม่ได้ทำ
เออเออเออจริงๆกระแสเหมือนแบบแสดงว่ากระแสจิ้นมันก็จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมพี่
เออ
ก็ไม่เชิงหรอกผมว่าเวลาปางกับปั้นอยู่ด้วยกันน่ะมันจะเป็นอะไรที่แบบ
ปั้น
lively แล้วก็ดูธรรมชาติอะไรแบบเนี้ยแฟนๆเขาก็เลยแบบว่า
อืม
ชอบเวลาเห็นสองคนนี้ด้วยกันอาจจะเป็นมาจากเรื่องบุพเพด้วยแหละที่
เออ
เออ
คนเริ่มแบบรู้สึกเห็นว่าแบบพออยู่ด้วยกันแล้ว มันเข้ากันนะแล้วเวลาเราไปทำ
อืม
activity ข้างนอกหรือว่า
ก็ดูเข้ากัน
ก็ดูเข้ากันแกล้งกันไปแกล้งกันมาก็
อ่า อ่า
ใช่
เออคือตอนเนี้ยพอตะ
ไม่จริงๆคิดว่ามันมาได้ถูกจังหวะพอดีเลยไหม
เออ เคมีระหว่างเรากับ
ก็ดิก็ไอที่จริงมันไม่ใช่เรื่องดี
เออ
ที่เขาโสด
เออ
แล้วผมก็ดันโสดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็
ก็โสดเออ
เราจะได้ทำหน้าที่ของเราต่อโปรโมทละคร
เออ
เออ
นะครับ
แต่จริงๆพอเราโสดทั้งคู่จังหวะมันลงล็อกคนก็เลยเชียร์แบบว่าอยากให้เราแบบเออจีบกันไปเลย
อย่างชาวบ้านที่เขาดูอย่างเงี้ย
เออ
เออ
อ่ะลองเข็นกันต่อไป
เออ
ดูซิว่ามันจะขึ้นไหม
เออ มันมี
อ่ะแล้วมันขึ้นไหม
เออ
มันมี
มันขึ้นไหมสำหรับเราอ่ะ
เออ
คือน้องเป็นคนสวย
เฮ้ย
เออ
แล้วก็มีพระเอกหลายคนในช่องอะไรเงี้ยที่แบบ
หยอดนะ ที่ชอบที่ชอบอย่างเงี้ยเห
เ
ที่เลงเหรอ
รอพี่ปัง
วลาเจอเราก็จะแบบว่า
เออ
ชอบปลางเหรอ
ฟังแบบสวยอ่ะ
อ่าอ่า
เออ
พี่เห็นรูปที่เขาลงหรือยัง
อ่า
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
อ่าแล้วเรามีการซีนไหมเรามีการซีนไหม
อักษรย่อได้ไหมเดี๋ยวก่อนพระเอกคนที่เราเล่าเนี่ยอักษรย่อได้ไหม
ตอบไม่ได้
เออ
เดี๋ยวเขาจะเขาก็มีบ้านของเดี๋ยวบ้านเขา
อ๋
อ๋อ
แตก
อ
แต่เราก็จะแบบว่าเราก็ดูไหนว่ากูยังไม่ได้ดูหรือว่าอุ้ยดูแล้วแบบ
เออ
ผมก็จะส่งไปอ๋อโป๊ได้กว่านี้อีกไหมล่ะ
อ่
เออ
โป๊กว่านี้ก็ไม่เหลืออะไรแล้วรูปล่าสุดที่ใส่ไปก็อะไรก็ไม่รู้แต่ว่าก็นั่นแหละก็
า เออ เออ
จริงๆพอเขาจะจีบอย่างนี้เรามีการซีนหรือมีการแบบว่า
เซ็กซี่ดี
เออ
ไม่ได้ต้องปกป้องน้องเขา
ไม่มีแต่ว่าผมก็ พยายามบอกก็ถ้าเลือกก็เลือกที่มันดี
เออเช่นเราไหมเช่นเรา
อย่างเรามะอย่างเรามะอย่างเรามะ
ๆรวยๆ
เออ
เออ ไม่พี่ปั้นเวลามีคนเข้ามาเยอะๆอย่างนี้เราแบบว่ามีแบบเขาเรียกว่าอะไรสกรีนให้น้องก่อนเยอะอย่างนี้ไหม
ไม่หรอกมันเป็นหน้าที่เขาผมว่าคนสกรีนให้เขาเยอะแล้ว
อ๋อ อ๋อ
เออเป็นไปได้ไหมพี่ปั้นเรากับน้องเนี่ย
ใช่
เออ
หรือว่า
หรือเรา
สกรีนตัวเองเข้าไปไหม
มันแค่นี้แล้ว
ไม่ถ้าตอบแบบทั่วไปว่าเป็นเรื่องของอนาคต
เออแล้วถ้าตอบจริงๆอ่ะพี่
เออ
อ่ะถ้าเรื่องปัจจุบันตอนเนี้ย
ปั้น
ไม่ได้หรอก
หรอ
คือปางคงไม่เอาผมอ่ะคือเรารู้จักกันดีเกินไปแล้วก็คืออย่างปั้นกับปางก็แบบว่า
เออ อ่า
ไม่เห็นปางเป็นน้องมากๆแล้วปางก็เห็นแบบเห็นปั้นเป็นพี่มากๆเราปรึกษากันทุกเรื่อง
อืม อืม อืม
คุยกันทุกเรื่องมันก็เลยมันเลยจุดนั้นละ
ก็คือเห็นไส้เห็นพุงว่างั้น
แต่
เห็นไส้เห็นพุง
เถอะ เออ
แต่ตอนนี้ก็ไม่ คือก็มันก็บอกปางมีเพื่อนดีๆก็แนะนำให้พี่บ้าง
เออ
กลายเป็นไปอ้อนวอนเขาแทนอย่างเงี้ยเหรอ
แต่เดี๋ยวนี้พี่น้องเขาก็ลื่นล้มกันบ่อยนะ
เออ
เรื่อง
ลื่นไหลลื่นล้มกันบ่อยนะ
ลื่นไหลลื่นไหลลื่นไหล
เป็นเรื่องคนอื่นแล้วกัน ไม่ข่าวใครล่ะอยากรู้เหมือนกัน ใครไปล้ม
คู่เราไม่ได้จริงๆใช่ไหม
ไม่ได้จริงๆครับไม่ได้จริง
เออ มีให้กำลังใจกันยังไงบ้างที่แบบต่างฝ่ายต่างก็อา hurt กันมาทั้งคู่อะไรเงี้ย
ที่จริงก็มีไปอัปเดตเพราะว่าล่าสุดไปโปรโมทละครด้วยกันถ่ายสกู๊ปถ่ายอะไรแบบนี้แล้วก็นั่งคุยกันว่าเขาก็เล่าว่ามันอะไรอย่างงู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยนะแบบ
อืม
insight หน่อยแต่ว่าเราก็แบบว่าที่จริงมันไม่ใช่ความผิดของใครหรอกแล้วก็
อ่า อืม
อย่างที่บอกอะครับว่าจังหวะคนเรามันไม่ มันมาในเวลาไม่พร้อมกัน
เออ
แค่นั้นเองเพราะว่าผมว่าไม่มีใครผิดเพราะวันนี้จังหวะเขาอาจจะแบบ วิธีคิดเขาเป็นแบบนี้
อืม
พอผ่านไปอีก 2-3 ปีเขาอาจจะแบบอุ้ยแต่จังหวะนี้มันไม่
อืม
match กับ คนเดิมละ
เออ
มันก็ต้องไป match กับคนใหม่
เออ
เท่า
ที่จริง
เออ
เรื่องพวกนี้มันก็เป็นเรื่องโชคชะตาแหละเนาะส่วนหนึ่งที่จริง
ทำไม ทำไมปั้นหนักแน่นว่ามันไม่มีทางที่จะลื่นไหลลื่นล้มกันแน่นอน
อ่ะฮะ
ทำไมถึงไม่ถึง
คือพี่อยากให้มันลื่นล้มใช่ไหมล่ะ
เออพี่เขาอยากให้เป็นอย่างนั้น
ไม่ใช่พี่เป็นแฟนละครเออ
อ่ะถ้าอยากให้มันลื่นล้มมันไม่ได้มันไม่ได้ฟ้าจะผ่า
เออ
อ่ะเรามีคุยกับปางเรื่องนี้มาที่ไปเจอล่าสุดว่าเนี่ยมันมีข่าวว่าเออเรามาดำจงดำใจ
ก็ตลกดีเขายังบอกไงที่เขาสัมภาษณ์ไปบอกว่าหนูว่าโชคดีนะที่หนูแบบตอนแรกที่แบบว่า
อืม
อ่า
มีข่าวกลับบ้านแล้วแบบดีนะมีข่าวพี่อ่ะเพราะ
อืม เออ
ทุกคนก็รู้แหละว่า
เขาอย่างนี้เลยเหรอเขาพูดแบบไม่อ้าปากอย่างนี้เลยเหรอเออ
ก็ รู้ ว่ามันคงเป็นไปไม่ได้
พูดปกติได้ไหมพูดปกติได้ไหม แกะไม่ถูก
แต่ผมก็บอกว่าแบบใช่สิกูเป็นไม้กันหมาตลอด
เออ
เอออุ้ยจริงเหรอเราให้ตำแหน่งเราเป็นไม้กันหมาน้องเขาเลยเหรอ
มันก็ พี่ชายคนแรกอะนะก็แบบว่าแล้วทำงานอยู่ตรงนี้ก็แบบ
เออ
มีอะไรก็เรา ก็ดูแลน้องแหละไม่มีอะไร
อ่า
อืม
หรอกครับเรื่องปาง
อ่าถ้าพี่เป็นเออ
อ่าถ้าในแง่ของพี่ชายอ่ะแล้วมีพระเอกเขามาเข้ามาจีบเขาต้องมาถามเราเรามีการยังไงบ้างสกรีนหรือ
เออ
ปั้นว่าเขาเรื่องพระเอกเนี่ยคนในวงการ
แนะนำ
มันคงจะยากสำหรับเขาอีกแล้วนะเรื่องเขามาถามปั้นอีกแล้วนะ
เออ เออ
แต่พันก็ตอบได้พี่ภูมิใจ
คือไม่มันก็แบบว่าผมว่าเขามันอยู่ที่เขาพิจารณาแหละแต่ว่าเชื่อว่าพอเขาถึงโตถึงจุดหนึ่งก็น่าจะคิดแบบปั้นอ่ะการที่แบบไปเจอคนที่อยู่ข้างนอกมันน่าจะแบบ
อืม
เวลามันจะเจออะไรมากขึ้นมันจะไม่คูณสองละมันจะเป็นแค่คูณหนึ่งไง
อ่า อ่า
1 คูณ 1 เป็น1 1คูณ 2เป็น2
อ่า
แต่เท่าที่เราไป
เออ
insight มาเขาพอ move on ยังพี่ปั้น
อะไรนะฮะ
เท่าที่เราไป insight มาเขาพอ move on ยังพี่ปั้น
move อุ้ยผมว่ายังผมว่าไม่สามารถใครก็ยังไม่สามารถ
เออเอายัง
move on ได้
อืม
ต่อให้ move on ได้มันก็ต้องทำเป็น move on ไม่ได้เพราะมันเสีย
อ่ะ
ฮะยังไงยังไง
มารยาท
อ๋อ
อ๋อ
มันก็ต้องให้เกียรติคนอีกคนนึงด้วยนึกออกไหม
เออเออเออ
คือที่จริงอ่ะคืออย่างปั้นอะความรักเป็นมาเป็นเรื่องที่สาม
อ่า
ครอบครัวงานความรักแล้วถ้าวันนี้บัตรปั้นบอก
อ่า
move on แล้วปั้นไปมีคนใหม่คนก็บอกมึงใจง่ายนะ
เออ อ่า
แหมก็ทุกคนก็บางทีคนเรา move on อ่ะหรือเปลี่ยนคนใหม่บางทีมันก็เพื่อแบบว่าให้เรารู้สึกดีขึ้นแต่เชื่อว่ามันเป็นการให้เกียรติกัน
เออ เออแล้ว
ก็คงต้องเป็นเงียบๆหรืออะไรแต่ว่า
เออ
confirm ว่ายังไม่มี
น่า
แล้วตัวเราอ่ะ
ใช่
ผมก็ยังไม่มี
เรายังเศร้าอยู่ไหมครับเพราะเราบอกว่าเรา
เออ
move on ไม่ได้
ผม move on ได้แล้วผมไปบอกตอนไหนผม move on ไม่ได้
ก็เมื่อกี้บอกว่ามันเป็นการให้เกียรติกัน
ใช่แต่ว่ายกตัวอย่างเพราะว่าผมบอกแล้วความรักผมมาเป็นอันดับ 3ขอปีหน้าก็เป็นปีที่ตั้งใจว่าจะทำงานเก็บเงิน
อ๋อ อ๋อ
อ่า
ทำอะไรให้มันครบสมบูรณ์แล้วก็จะได้เจอปั๊บ
ไป แต่งเลย
ก็คือทำบ้านรอไว้เลย
แต่งเลย อยากจะทำอย่างนั้นถ้
อ่า
เออ
างานเข้าเยอะนะมันก็มีตังค์ทำบ้านเร็วไม่มันก็เก็บนานหน่อย
เออ อ่าโอเคขอบคุณ
แต่เรายังไม่มีใครใช่ไหมครับ
ฮะ
มียังไม่มีใครใช่ไหมครับ
มีเราเนี่ยแหละ
อุ้ยได้สิได้เลย
บางทีมันนานๆมันก็เปลี่ยนไปบ้างเหมือนกัน
ไม่
หรอลื่นไหลหรอ
นะ
จริงๆมันมีเข้ามาสำหรับปั้นเพราะว่าดูเราแบบว่า
ลื่นไหลหรอ
fresh ขึ้นมาแบบสดใส
ที่จริงก็ <laughs>
แต่ว่ามี
มันมีน้องมีเพื่อนมีน้อง
เออ
แต่ว่า ค่อยๆดูเราก็ไม่ได้ไปแบบ บอกกับใครว่าท่านอย่างนี้พี่อย่างนี้นะไม่ก็เป็นแบบคุยไปเป็นพี่น้องกันไปหมดตอนนี้
เออ เป็นพี่น้องกันไปหมด เออ
เออ
ใช่เดี๋ยวไปโฟกัสเขาแล้วไปทำเขาเสียใจเราไม่รู้อะ
เออ เออยังไม่โอเค
<laughs> ครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะพี่ป้านขอบคุณค่ะ แต่รูปหล่อ
ที่จริงยัง